ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็มีการอยู่ข้างในนี้ด้วย ก็คือวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาเล่น map อะไรนะ Squid Game ใช่ไหมกัน
ใช่แล้ว
ที่มันเกี่ยวกับแบบว่าเอาชีวิตรอดเพื่อเอาเงินรางวัลใช่ไหมก็คือตัวละครทุกคนเขาแบบว่าอะไรเป็นหนี้เป็นสินแบบว่าต้องการเงินมาใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือการมาเล่นเกม ใช่
ก็นั่นแหละทุกคน ซึ่งเกมเนี่ยมันจะเป็นการเอาชีวิตรอดแบบจากเกมเป็นเกมแบบสมัยเด็กของคนเกาหลีอะทุกคนแบบเกาหลีอะไรนะเกาหลีใต้ใช่ไหมก็คืออันเนี้ยไอตัวสีฟ้าๆนี่มันเป็นผู้คุมทุกคน แต่ว่าในหนังอะไม่มีนะ นี่มันจะเป็นตัวสีชมพูตัวนี้ นี่หน้ามันจะเป็นสามเหลี่ยมทุกคน มันจะมี3ตัวใช่ไหมนะมันจะมีวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม วงกลมเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่าชั้นรองสุดไม่ใช่ชั้นรองสุดทุกคน ชั้นต่ำสุดนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นแบบว่าตัวรอง ส่วนสี่เหลี่ยมก็คือตัวหัวหน้า แล้วมันจะมีหัวหน้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคน เป็นแบบว่าหน้ากากสีดำชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมันจำไม่ได้นะทุกคน ซึ่งเกมแรกนะคะ ทุกคนที่เราจะเล่นมันเป็นเกมอะไรนะ A-E-I-O-U ของคนเกาหลีที่เขาเล่นกันนะทุกคน ซึ่งแบบนี้มันในหนังมันมีกี่ตานะกัน มีกี่เกมนะ6เกมเหรอ
ใน map เนี่ยนะ
ไม่ในหนังอะ
ในหนังมันมีอยู่6เกมนะครับแต่ว่าใน map มีแค่เกมเดียวเนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ด้วยแหละเขาก็เลยแบบว่าน่าจะยังไม่ได้ทำแมปนะทุกคน
ใช่แล้ว
หนังนี้ทุกคนไปดูได้นะ เป็นหนังที่ดังมากๆ และเป็นกระแสมากๆในตอนนี้นะคะ ทุกคนชื่อSquid Game นะคะ ทุกคนใน Netflix
เล่นลุ้นตาย
ใช่ใช่ใช่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนเราเล่นเกมกันเลยดีกว่านะ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนเนื่องจากปัญหาเขาเรียกว่าเกมมัน
เกมมันบั๊กใช
บั๊กนะทุกคนผม่ เลยลองมาเปิดเซิร์ฟ VIP เล่นเองนะครับทุกคนนะ
อ๋อก็คือเรามีแค่2 คนใช่ไหม
ตอนนี้ก็ ใช่มีแค่เราสองคนซึ่งมันก็ไม่ค่อยหนุกนะทุกคนคือผมก็อยากเล่นกับคนอื่นนะแต่แบบว่าเหมือนเซิร์ฟมันบั๊กกับทุกคนนะก็เลยต้องมาเปิดเซิร์ฟเองนะทุกคนนะ
โอเค ใช่แล้วบั๊กนานมากด้วย
แล้ว
เอาเป็นว่าอุ้ย
โอเค
อุ้ย
หยุด
<laughs> เฮ้ยน่ากลัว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 อุ้ย
เฮ้ย <laughs>
<laughs> แกขยับเหรอ
เออก็อยากไม่รู้อ่ะเออโอ้
โอ้ทุกคน อ้าทุกคน
ตายไหมตายไหมตายไหมโอเคเราพี่หวานเล่นเสร็จนะทุกคนที่เราจะเล่นเสร็จหรือเปล่าตายไหม
เออน่ากลัวน่ากลัว <laughs> อ้าทุกคนมันเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นน่ะมันเริ่มพูดเร็วขึ้นเสียงมันบิ้วมากอ่ะ
เขาเห็น Easter egg ด้วยอ่ะมันเป็นเหมือนนักมายากลเลยอ่ะ
อุ้ยทุกคนเสียงมันบิ้วมากเลยอ่ะเสียงเลขแบบแตกแตกแตก
มีตรงนี้มีคนขอทานด้วย
อุ้ยการมันพูดเร็วขึ้น
เหมือน ที่รักจะต้องชนะนะ ที่เราต้องเอาเงินมาจ่ายหนี้ของพวกเรา
การมันพูดเร็วขึ้นโคตรกลัว
ที่เราทำได้ที่เราต้องเอาเงินมาจ่ายหนี้ของพวกเรา
เออจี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 
เฮ้ย อ้าว
อ้าว
you will kick stop cheating
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันบอกว่าแบบผมแบบว่าโกงมันเลยเตะผมคือผมไม่ได้โกงผมแค่ปลากลัว
อ้าว
หมายังอยู่ในนี้ปะ
ชนะแล้วทุกคนยู
หมาชนะเหรอ
ใช่เขาอยู่ในเกมแล้ว
โอเคหวานเข้ามาแล้วมาเล่นต่อดีกว่า
เขาโคตรเก่ง มาดีว่าแกจะสามารถสู้เขาได้หรือเปล่า
เขาสู้กันได้แล้ว
เพราะว่าตามเมื่อกี้เขาถือว่าเขาชนะนะทุกคน
ฮ่าฮ่า
มาเราจะแข่งกันกี่ตาดี
คือผมไม่เข้าใจนะว่ามันต้องให้ทุกคนเข้าไปในวงกลมหรือเปล่าเพราะว่าตามเมื่อกี้ก็คือคนมันไม่เข้าไปในวงกลมนะเกมเลยไม่เริ่ม
ใช่มันไม่ยอมเข้ากันเออว่ะหรือว่าจะใช่วะ
ใช่ เป็นไปได้นะหวาน
อืมใช่ใช่
แปลว่าการจะเล่นแต่ละเกมมันเยอะมากเลยอ่ะมันต้องรอคนเข้ามานะครับ
ถ้าไม่งั้น ใช่ใช่แล้วคนก็ดื้ออะไม่ยอมเข้าวงกันอ่ะ
น่าจะปรับใหม่นะ ใช่ น่าจะปรับใหม่ทุกคนให้แบบว้าไปทั้งทางนี้เลยนะใช่
ใช่ใช่ไม่ต้องเข้าวงแค่แบบว้าไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับมา
โอเคสองหนึ่ง ฮึบ ฮึบ นี่วิ่งก่อนเลย
ปึ๊บ
ฮึบ น่ากลัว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 
โอ้โอ้ต้องรอเสียงเพลงมา
ใช่ มันหันคอ โอเคมันหันไปแล้ว ดีนะฮึบ
เขาไม่เห็นคอมันนะเมื่อกี้ขอปรับภาพแป๊บนึง
ฮึบ เราต้องฟังเสียงอย่างเดียวกัน
เออ โอเค ฮึบ
น่ากลัวน่ากลัว
เร็วแกวิ่งเร็วกว่าเขาอะแก
ชิปไหมชิปวิ่งเลย
เขากดชิปไง
อุ้ยทุกคนน่ากลัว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 
ฮึบ อืมเออ
เสียงมันน่ะน่ากลัวบิ้วมาก
เออ
เริ่มใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นมันจะเสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนมันจะเริ่มพูดเร็วขึ้น
ฮึบ ใช่ใช่ใช่ นี่ครับถ้าเราแบบไม่หยุดนะครับไอ้ป้อมปืนด้านซ้ายมือเรามันจะยิงนะครับแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ทุกที่นะมีป้อมปืนไปหมดแล้วนะครับทุกคน
อันดำๆข้างๆอะทุกคน อุ้ยมันพูดเร็วมันพูดเร็วใช่ใช่
เฮ้ยเร็วมาก
ยิ่งใกล้จะยิ่งเร็ว โอ้ยระยะเผาขน โอ้ย
โอ้โอ้
<laughs> เรียบร้อยดูคนดูนะการจะตายหรือเปล่าการจะตายหรือเปล่า
โอ้ โอ้ โอ้รอดโอ
เอ้ยรอดเฉย้เมื่อกี้อะมันหันคอพอดีอะแล้วการก็แบบเข้าเส้นพอดีทุกคน
ที่รัก We are the winner ที่รักเธอเก่งมากเล่ย
ใช ใช่
ดูพี่หวานดีทุกคนดูพี่หวานเลยนะเก่งมากเลยค่ะทุกคนเก่งมากเก่งแต่ว่าเก่งน้อยกว่าผมนะครับทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า
เย้ โอ้ยแต่เขา 2-1แล้วนะ2-1แล้วนะก็ไม่อยากจะโม้หรอกใช่
ฮ่า เอา 2-1 เหรอนี่คือจะแข่งกันใช่ปะ
ใช่
ก็มาดิ
ก็มาดีกลัวที่ไหนเนี่ยได้
มาอีกเกมดิ ก็มาดิ เนี่ยมันก็มาดิก็มาดิก็มาดิเก่งเหรอ
มา มาฮะเก่งจริงมาตรงกลางเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาตรงกลางแกจะได้เห็นหน้ามันจะๆเลยแกจะแบบ <laughs>
แกจะเก่งเท่าเขาหรือเปล่าจะเก่งเท่าเขาหรือเปล่า โอ้ได้ได้ เป็นไรที่รัก
ว่าไง พูดโอ้โหแกเขาว่าเสื้อแกน่ากลัวกับแบบเพลงกดตัวละครนั่นอีก
<laughs>
โอ้ทุกคนหันไปมันตาแบบโอ้โหตาน่ากลัว
เฮ้ย นี่เขาใส่แว่นตาเนี่ยปกปิดความน่ากลัว
ไปนี่วิ่งก่อนเลย มีเทคนิคที่หวานชนะกันก็คือการเข้ามัวละลีลานะทุกคนมันก็รีบวิ่งก่อนเลย อุ้ย รีบหันสิ มาเขาจะต่อให้ละกันเขาจะยืนนิ่งสัก2
โอ้
วิละกัน 1 2 <laughs> เขาต่อให้แล้วนะ2 วิเนี่ย
อ๋อแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่
<laughs> ก็รอดูก็รอดู ตืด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  โอ้ทุกคนมันเลิกอ้าวนั่นไง
อ้า ย
<laughs> เห็นไง
ทำไมอ่ะ
<laughs>
มันยังหันมาไม่ทันเลยหรือเปล่า
ไม่แกอย่าไปดูคอมันแกต้องฟังเสียง ถ้ามันมีคำว่าด่าอะไรเงี้ยแกก็อันนั้นเลยอยู่
รู้ ไม่เขาดูจนมันขึ้นแบบสีเขียวกับสีแดงเว้ย
อ๋อเขาไม่ได้ดูอ่ะเขาฟังเสียงอย่างเดียว
ทุกคนนี่คือเป็นเกมแรกที่ผมแพ้พี่หวานนะทุกคนคือผมแทบไม่แพ้พี่หวานเลยเล่นเกมเนี่ย
การกากมากเลยอ่ะไม่เข้าใจ
กากมากบ้าอะไรล่ะ
ก็ดูเอา
โอ
โอ้โหทุกคนโอ้โหโอ้โหระยะเผาขนเหลือเกิน
้
เรียบร้อย โอ้ชนะ โอ้เท่าไหร่ละ 3-1อ่ะ
ชนะแล้วเหรอ
หรือว่าเราจะลองไป
คือในหนังมันจะมีฉากฆ่ากันด้วยนะเขานี่อยากฆ่าแกจริงๆแล้วก็กินเนื้อแกซะ
หาคนอื่นดูไหม ใช่โหลใช่โหล
ใช่แล้วไม่ตามมา
ถ้าหวานทุกคนถ้าหวานฆ่าการแล้วเงินรางวัลมันจะลงมาไหม
ไม่รู้
<laughs> ไหนมาสิ
ให้เขาฆ่าแกเขาได้เงินรางวัลแกสิ
มาเขาต่อให้แปเขาให้วิ่งให้แกวิ่งก่อนไป สัก3 วิแล้วกันเมื่อกี้2ตอนนี้ 3
ผมไม่ต้องต่อหรอกคือตอนนี้เขาชนะแกแน่นอน
โอ้แกมันขี้กากอะการเขาไม่อยากจะโม้หรอกแต่แบบก็เก่งอะทำไมหรอ
ทุกคนดูครับทุกคนอย่าลืม dislike พี่หวานทุกคนพี่หวานด่าพี่ทุกคน
ทำไมหรอ เอ้ยอย่าเดี๋ยวมันจะมีคนมาดีจริงๆ4 3 2 1นี่เทคนิคก็คือต้องวิ่งก่อน วิ่ง ตึงตึง โอ้ยทุกคนมันก็โคตรเกลียดเสียงนาฬิกามันอะ <laughs> เสียงดังฟังชัดเหลือเกินนั่นไง
ก็หยุดพร้อมแกไหมอ่ะ
<laughs>
ก็เราหยุดพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
แกใจร้อนเกินแกต้องรอ่ก่อน
ไม ก็เราหยุดพร้อมกัน
อยู่พร้อมกันไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแกต้องฟังเสียงไม่ใช่มาดูเขา
ไม่แกตายเลยมันหนึ่งหนึ่งใหม่แกขี้โกงแกขี้โกงหนึ่งหนึ่งใหม่เร็ว
เย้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  จะถึงแล้วอะทุกคนก็ ก็จะถึงแล้วอะไอเชี่ยไม่กี่เมตรอะ
โอ้ทุกคนหวานเนี่ยทุกคนเห็นป่ะผมหยุดพร้อมหวานนะเว้ย
ทำไมเหรอ <laughs>
เกมแม่ง
แกลื่นล้มหรือเปล่าเมื่อกี้แกลื่นหรือเปล่า
เกมแม่ง ไม่ได้ลื่น
อ๋อแกกากกันอะ
หวานหลาวเลย
โอ้ทุกคนระยะเผาขนนะโคตรน่ากลัวเผชิญหน้ากันเลยตอนนี้ยืนซึ่งหน้าเลย ขอเลี้ยวหน่อยแล้วกัน
เลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหน
น่ากลัว เลี้ยวเข้าไปอยู่ในใจการ
ไว
เพียเสน่ห์ละตึงเรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราเท่าไหร่อ่ะ
้
4-1 อ่ะ ก็ 4-1 อ่ะทำไมหรอ
เอาไหมล่ะถ้าใครชนะครั้งนี้ได้10
โอ้
ครั้งสุดท้ายแล้วหวาน
ได้ อย่าร้องไห้ละกัน
ได้ชนะนี้ได้ 10ชนะไปเลยชนะไปเลย
อย่าร้องห่มร้องไห้ละกัน
แล้วผมร้องไห้ไม่ร้องหรอกครับ
จะ แก มานะต่อให้เขาหน่อยอย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
ได้โอ้ easy มากทุกคนเราชนะการมาตั้ง4ตาละแค่นี้ easy
ถ้าเขาไปถึงก่อนนะแกตายเนี่ยฮ่าฮ่า
เงี้ยเงี้ยเงี้ยน่ากลัวจริงเลย4 9 8 7 6โอ้ยรีบวิ่งจังเลยอ่ะ5 4 3 2 1จึ๊บรอดูคนตายอยู่นะคะ <laughs> ตึงตึง
ตายหวานตาย
<laughs> อย่ามาหลบหลังเขาสิ คนกาดคนกาดนั่นไง
เอ้าเนี่ยตายได้ไงอ่ะโอ้
10 แล้วแหละเอาจริงๆ10แล้วแหละ
โอ้ เออหวานไม่เอา
ไม่มันจะมีคำว่าอะไรดาอะไรคำว่าดาแกก็หยุดแก
ไม
มาแบบหยุดตอนที่มันหันมาไม่ได้
่ ไม่ได้หยุดตอนปัญหานี่ก็หยุดพร้อมแกไง
อย่ามาตามเขาก็บอกแล้วว่าให้ฟังเสียงมันเอาเสียงขึ้นเยอะๆ
เออเออ
ขี้กากอย่างทุกคนแล้ว10แล้วอะ บอกอันเก่าก็น่าจะเป็น 14 แล้วอะ
ทุกคน เดี๋ยวเรียกมาที่เลยดีกว่านะผมเพราะพี่หวานด่าพี่นะทุกคนนะ
14 อะหวานไม่ได้ด่าทุกคนหวานแค่โชว์แบบโชว์ความเก่งของหวานให้ดู
ไม่มาหนึ่งใหม่อีกรอบดีกว่า
ทุกคนก็นี่แหละคนแบบเล่นไม่เก่งก็หาทางชนะให้ได้อะ
<laughs>
โอ้ทุกคนโอ้ไกลขนาดนี้
เออ
เราจะวิ่งจูบเลย โอเคโอ้ทันเฉยหันมาพอดีเลยอะทุกคนคองอกแงกเลยอะ มาดี
มาดิ
มาดีกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
ก็มาดิครับอุ้ยเขา15แล้วอะเอ้ยไม่ใช่เขา14แล้วอะ
รอบนี้ชนะได้100
<laughs> ทุกคนการร้องไห้แน่ๆเราดู วันจะกลายเป็นว่า 114อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ร้อง เขาจะไม่ร้องเพราะเขาเก่งมาก
โอเคโอเคโอเคหรือว่าตัวการมันใหญ่กว่าทุกคนก็เลยวิ่งช้า
ไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ฝีมือล้วนๆแหละ
โดน เขา โดนยิงเพราะว่าแบบไม่รู้แต่เขามีครั้งหนึ่งเขาหยุดพร้อมแกประมาณ 2-3 รอบมั้ง
เขาบอกแล้วว่าเสียงอ่ะให้เอาขึ้นเยอะๆให้ฟังเสียงไม่ใช่มาดูเขา
ไม่ ไม่เขาไม่ดูแกแล้วเขาจะหันหน้าหนีแก
แกลื่นแน่ๆแกลื่นแน่
มาดิ
ๆมาดิกลัวที่ไหน <laughs> ตึงตึง <laughs> เดี๋ยวมาหลบหลังเขานะ ซาวมันแบบว่าโอ้โห ง่ายอ่ะทุกคนง่ายกว่าปลากลัวอีกเอาจริงๆอ่ะ ไม่ตายเลย
ไม่อะปรากฏง่ายกว่าเยอะเลย
ไม่ปลากลัวยากกว่าอันนี้แค่วิ่งอ่ะการยากตรงไหน ตึงตึงอุ้ยทุกคนการอยู่ใกล้แล้วเลยอุ้ย100อาการ114อาการ114อยู่ห่างแค่เอื้อมมือ
<chuckles>
<laughs> เห็นไหมมีคำว่าดาแกก็ต้องรีบหยุดเลย
อืมอืม
เอ้ยทุกคนดูการกันกลัว easy อ่ะ ผมเริ่มเร็วขึ้นทุกคนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเก่งไงทำไมหรอ
หวานไม่ตายอะหวาน
แกรอให้มันหันก่อนแล้วค่อยวิ่งอ่ะแต่เขาวิ่งตอนที่มันแบบว่าเพลงเริ่มเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้ทุกคนหวันอันนั้นไปอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ชนะครับทำไมกากกันเลยอ่ะก็คะแนน 100อ่ะทุกคนนะคนก็คะแนน100นะครับทุกคน <laughs> ก็คะแนน 100ทุกคนก็สำหรับแมตช์นี้ผมนะใครที่อยากเล่นในพี่ทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเรากันด้วยนะผมนะเมื่อกี้ก็แข่งกันขำๆนะทุกคนนะอย่าไปซีเรียสนะทุกคน
โอ้ โห หนูอันนั้นเอยเขา หวานอันนั้นน่ะทุกคน หวานประมาทเกินน่ะ ประมาทเกินน่ะ โอ้ย ใช่ครับแต่หวานบอกเลยทุกคนหวานไม่ได้แพ้แบบเพราะแบบการเก่งหรอกหวานแบบแค่อ่อนให้เฉยกลัวการร้องไห้ไงแบบการไม่ชนะสักทีก็เลยเอาไปเถอะอะไรเงี้ย100
เออเรา
คะแนนเอง
ทุกคนก็แข่งกันได้นะทุกคนนะก็เจอกันใหม่ที่หน้าทุกคนกดไลค์พวกเราสองคนกันด้วยนะครับผมนะ
ใช่ใช่อย่าซีเรียสนะ
see you again บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะครับ บ๊ายบายยูฮ
แบ๊
ู